ในป่าศักดิ์สิทธิ์อันลึกลับ มีหมู่วานรอาศัยอยู่ท่ามกลางเงาไม้สูงชัน บนยอดผาที่ตัดกับฟ้า มีลิงเพศเมียกำลังตั้งครรภ์ตัวหนึ่งนามว่า มาลี วานรผู้มีใจอ่อนโยนและเปี่ยมศรัทธา หลายปีก่อน มาลีปลูกต้นไม้กลางหุบเขา ด้วยแรงอธิษฐานขอพรจากเทพารักษ์ให้ป่ากลับมาสงบ เธอไม่รู้เลยว่าพรนั้นจะย้อนคืนมาหาเธอเอง คืนหนึ่ง ภายใต้แสงจันทร์สีเงิน ต้นไม้ออกผลครั้งแรก ผลมันเปล่งประกายราวกับทองคำ และในเช้าวันต่อมา มาลีก็ให้กำเนิดลูกน้อยผู้มีขนสีทองเรืองแสงทั่วกาย เหล่าวานรทั้งหลายพากันแปลกใจว่า ทำไมเจ้าตัวเล็กถึงมีกายสีเหลืองทอง ทันทีที่เสียงร้องแรกเกิดดังขึ้น แผ่นดินกลับสั่นสะเทือน เสียงฟ้าคำรามสะท้อนจากยอดเขา ภูเขาไฟลูกใหญ่ที่หลับไหลมานานปะทุขึ้น เปลวไฟและเถ้าถ่านพวยพุ่งครอบคลุมป่าทั้งผืน ฝูงวานรแตกตื่น วิ่งหนีตายกันอย่างโกลาหล สัตว์หลายตัวดับสูญในเปลวไฟ มาลีกับลูกน้อยหนีรอดมาได้ พร้อมกับฝูงลิงที่เหลือ นางลิงพาลูกน้อยเดินด้วยท่าทางอ่อนแรง ท่ามกลางหมอกควัน และเถ้าธุลีที่โปรยราวหิมะสีดำ แต่แทนที่จะได้รับการปลอบโยน ฝูงวานรกลับขับไล่สองแม่ลูกด้วยความชิงชัง ลูกของเจ้าต้องคำสาป มันคือเหตุแห่งภูเขาไฟ มาลีรับฟังถ้อยคำนั้นทั้งน้ำตา นางลิงถูกขับออกจากฝูง พร้อมลูกน้อยที่ไม่รู้ความหมายของโชคชะตา ในคืนนั้นนางกอดลูกน้อยไว้กลางอก ลิงน้อยยื่นมือไปสัมผัสหน้าแม่ ที่อาบด้วยน้ำตา นางลิงได้สติบอกกับตัวเองในใจ ข้าจะต้องเข้มแข็ง มีชีวิตอยู่เพื่อลูกของข้า ใต้แสงตะวันยามเช้า ร่างของสุวรรณวานรเปล่งประกายสีทองอ่อน สะท้อนอยู่กลางเถ้าถ่านราวกับเปลวแห่งความหวังใหม่ ที่กำลังจะเริ่มต้น การผจญภัยของตนเอง ท่านผู้ชมล่ะครับ ถ้าท่านเคยเป็นส่วนหนึ่งของใคร หรือสถานที่ใดสักแห่งแล้ว ท่านจำเป็นต้องจากมา ท่านจะทำอย่างไรกันบ้างครับ